พี่เบนวันนี้วันนี้มาร่วมงานกับศูนย์ศิลปาชีพของประเทศ
ครับ ครับผมก็ ก็รู้สึกดีดีใจที่ที่ได้รับเกียรตินี้นะฮะแล้วก็ได้เห็นได้เห็นแฟชั่นโชว์ได้เห็นเอ่อเสื้อผ้าจากนักออกแบบหลายๆคนเลยทั้ง ห้าสิบ ท่าน ห้าสิบ ชุดนะครับแล้วก็เอ่อเลยรู้สึกว่าจุดประกายให้กับตัวเราเองมากหลายๆครั้งที่ที่ผมใช้ชีวิตแล้วก็เราก็ลืมว่าผ้าไทยก็เป็นผ้าที่ที่สามารถจะเป็นคนเป็นคนไทยเอง
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไปใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรแบบนี้นะฮะก็ก็วันนี้มาแล้วก็รู้สึกจุดประกายได้ว่าผ้าไทยก็เป็นผ้าที่น่าใช้ครับ
ได้ได้ลองใส่
ฮะ เห็นแล้วรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงมันมันอัปเดตนะมันไม่ได้แบบว่าใส่ผ้าไทยแล้วจะต้องดูโบราณดูแก่อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เห็นน้องๆที่เขาแฟนเออนำเออดีไซน์มาแล้วรู้สึกว่าอ๋อมันมันก็มันอัปเดตมากๆครับ
ค่ะ
อันนี้ได้ลองใส่เองด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้เสื้อของตัวเอง
เตรียมมาแล้ว
มาจากบ้าน ฮะ
เออ
เรียกว่าเห็นฝีมือผลงานแล้วก็สามารถไปสู่สากลได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับก็ก็จริงๆผมก็มามาเป็นส่วนเล็กๆในงานวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกๆคนครับ
อ่า อ่ะ
ได้มาร่วมร้องเพลงด้วย
เรื่อง
ครับ
เดี๋ยวนี้กลับมาทำงานได้เยอะยังคะ
ก็เริ่มเริ่มได้กลับมาทำงานแล้วรู้สึกดีใจนะฮะแต่ว่างานก็ งานร้องเพลงก็น้อยไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
โอ้
<laughs> ฮะฮะ
โห แต่กลางคืนกลับมาเยอะกลับมาเริ่ม
ไม่ไม่มีเลย เพราะว่าจริงๆแล้วช่วงช่วงหลังๆผมผมที่เริ่มเบนตัวเองมาทางทำเอ่อล้างตู้เย็นตู้เย็นอะไรแบบนี้นะฮะก็ยังมีงานร้องเพลงอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่เพราะเราเป็นศิลปินที่เรียกว่าเป็นเป็นเจนที่ค่อนข้างที่จะเริ่มเริ่มถอยออกมาแล้วเพราะตอนนี้น้องๆก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรอย่างนี้กันน่ะแล้วก็ เราก็ไม่ได้ทัวร์ผับมานานแล้วส่วนใหญ่งานส่วนใหญ่เราเป็นพวกงานอีเวนต์หรืองานอะไรที่มันงานใหญ่ๆอ่ะ
พี่เบนไม่ได้โทรศัพท์มานาน
เราไม่ได้ถ้า ถ้าเขาจ้างเราก็ไปนะแต่หมายถึงว่าราคาเรามันเรามันเริ่มสูงสูงกว่า
อ๋อ
rate rate ของผับอ่ะแล้วแล้วเรารู้สึกว่าพอหลังๆมันมันเริ่มมีโควิดอะไรแบบนี้แล้วก็ไอ้พวกงานอีเวนต์ใหญ่ๆมันไม่ค่อยจัดไงฮะมันก็เลยค่อนข้างหายหายไปเยอะพอสมควรครับหลังๆนี้ตอนนี้เริ่มเริ่มมีงานเลี้ยงส่วนที่มันไม่เคยเป็นอะ
ค่ะ ตัวเนี่ยเหรอ
งานเลี้ยงส่วนตัวเยอะงานเลี้ยงส่วนตัวเยอะแบบว่างานเลี้ยงวันเกิดของคนนี้คนนั้นคนนี้งานเลี้ยงเอ่อวันเกิดเอ่อลูกสาวสองขวบ
อ๋อ
อะไรแบบนี้มีมีแขกยี่สิบคนอะไรเงี้ยเราก็ไปครับ
อ๋อ
ครับ
กลายกลายเป็นว่าการรับงานเราเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมพี่
เออจริงๆก็ไม่เชิงเปลี่ยนไปซะทีเดียวนะฮะคือคือมันก็มีงานที่ที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาที่เข้ามาเท่านั้นเองแต่ว่างานงานส่วนอย่างงานผงงานผับอะไรเงี้ยมันยังยังไม่มีครับ
ค่ะ อ่ามีมีแบบเยอะสุดอะไรพี่
ตอนนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยงส่วนตัวเป็นพวก private party ครับ
เป็นเด็กเอ็นเป็นเด็กเอ็นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่เป็นกันแล้วก็เออแบบว่าขอแบบว่าเครื่องเครื่องดนตรีชิ้นเดียวสามชิ้นอะไรแบบนี้ครับก็แบบประหยัด
อ่ะ
เออ
ครับ
อย่างงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยหลายคนก็เริ่มกลับมาบ้างอย่างเงี้ยพี่เบนมีไหมคะจะมีไหมคอนเสิร์ต
อย่างงานคอนเสิร์ตพี่เบน
ก็หวังว่าจะมีเร็วๆนี้ฮะก็คุยกันบ้างแต่ว่าอันนี้เป็นการคุยภายในเพราะจริงๆมันก็มีแผนระยะมันต้องเป็นแผนที่วางถ้าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่จะต้องวางแผนเป็นปีนะครับก็ก็จริงๆมันก็จะเป็นเป็นคอนเสิร์ตที่ค้างอยู่ที่เราคุยว่าจะทำแต่มันยังไม่ได้ทำครับก็ตอนนี้เริ่มเริ่มที่เริ่มกลับมาคุยกันครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ วางวางแผนใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่เบน
ก็ต้องวางแผนใหม่แล้วก็ต้องดูดูจริงๆดูดู ช่วงเวลาที่ที่เหมาะสมกว่านี้ด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงแล้วก็จริงๆนอกจากงานคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองยังมีคอนเสิร์ตที่ทำกับเพื่อนๆ บี ไฟว์ ด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะครบเอ่อสิบแปดปีอะไรแบบนี้ก็จะทำกันนะครับ
คือพี่เบนเองเราก็กลัวแบบรับงานมันจะมากระทบกับเรื่องครอบครัวไหมครับพี่ ให้เลือกงานซะมากกว่า
เออจริงๆผมก็รับงานไม่เลือกนะฮะ ฮะจริงๆก็รับงานไม่เลือกแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหลังๆมันอาจจะเรียกว่า มันแยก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 ประเภทของงานด้วยด้วยเรทของราคาที่ที่มันที่มันต่างกันไปครับ
อ่า
ยัง
ถามถามถึง ไอ้รูปไอจีล่าสุดเลย
ครับ
อ่ะน้ำ
ไปกับ
ครอบครัว
มาพี่เบน
ฮะ ก็ไปกับครอบครัวครับ
อ่า คนก็ไปจับจ้องถึงเอ่อพี่ผู้ชายอีกคนนึงที่อยู่ในเฟรมด้วย
อ่าสมาชิกใหม่ครับพี่
อ๋อจริงๆแล้วเราไปกันห้าหกคนนะฮะฮะ
เออ
แล้วทำไมถึงจับจ้องแต่รูปนั้นล่ะเออ
เออ แล้วคนไปโฟกัสแต่รูปนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยสงสัยว่าเออคือใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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  ก็เป็นเออเป็น เป็นคนในครอบครัวครับ
อ่า
ครับ
ก็คือคนที่
เรียกเรียกว่าเป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามา
ก็ก็ใหม่ก็ใหม่ไม่ค่อยใหม่แล้วนะฮะจริงๆไม่ค่อยใหม่แล้วนะฮะ
เออ ค่ะ
จริงๆจริงๆประเด็นนี้ไม่น่ามีเลยเนาะมันแบบว่าเรา โอ้จริงๆช่วงนี้ประเด็นร้อนๆมีเยอะมากเลยไม่ต้องไม่ต้องเอ่อกระจายมาประเด็นนี้ก็ได้จริงๆแล้วหลายๆคนก็ทราบดีอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงเอ่อที่เรามีมีคบหาคุณจิงที่หลายๆคนรู้จักคุณจิงโจ้แต่ว่าหลายๆคนก็ถามว่าแล้วพี่ตั้มคือใครอะไรแบบนี้แล้วก็
อืม
จริงๆแล้วเอ่อ ความสัมพันธ์เราก็เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เหมือนมาให้กำลังใจด้วยป่ะ
อะไรนะฮะ
วันนี้มาให้กำลังใจ
เดินอยู่แถวนี้ครับครับ ครับ
แซวไหมคะ เพราะว่าหลายคนก็ไม่รู้เนาะเพิ่งมารู้จากในไอจีมีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเอ่อผมก็ใช้ชีวิตไม่ได้ปิดบังอะไรจริงๆที่พี่นักพี่นักข่าวทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วเวลาผมมีอะไรส่วนใหญ่ชีวิตผมจะอัปเดตจาก ไอ จี จาก Facebook ของผมอยู่แล้วนะก็ก็ก็ สามารถติดตามได้ฮะ อยากให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่า
พี่พี่เบนคือพอเวลาไปไหนมาไหนก็คือไปกันทั้งหมด
ไปด้วยกัน
สามคนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับรู้สึกอบอุ่นดีครับ
แบบนี้พี่เบนก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมถ้าใครจะมาจับจ้องหรืออะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าขาดความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใช่ไหม
คือจริงๆชีวิตพี่ค่อนข้างส่วนตัวนะฮะที่จะทราบชีวิตพี่ก็คือสิ่งที่พี่โพสต์ในในโซเชียลมีเดียจริงๆแล้วเอ่อพี่ก็ไม่ได้เป็นคนประเจิดประเจ้ออะไรอ่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละฮะคือผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เออฮะ
เรียกว่าตอนนี้ก็ happy ดีดูแลกันไป
ครับก็ก็ ช่วยกันดูแลดีกว่าคนคนเยอะดีกว่าคนน้อยครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบน บ้านผม
พี่เบนครับก็มีนะ
เสื้อสีฟ้ากับเสื้อสีน้ำตาล
ขวามือเสื้อสีฟ้า กับแบบ กับปิดใส่แมสปิดปาก